สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน น้ำท่วมก็ผ่านไปแล้วเนาะเพียวของเก็บของล่างเรียบร้อยแล้ววันนี้สองสามวัน เก็บหลังเก็บแอวหมดอ่ะเดี๋ยวนี้ปะ วันนี้จัด เมนูส้าจิ้นครับก่อน ตะร้อนหัวครัวภูธรจัดเมนูส้าจิ้นนะครับวันนี้วันนี้ใส่ พริกแดงขี้หนูสวนนะครับเด้อวันนี้ผมมาใส่พริกลาบนะครับเนาะอือหือ กินกับไม่เหมาะนะครับเด้อผักไผ่ต้นหอมผักสีเนาะ เลียดเพี้ยเดี๋ยวไปต้มก่อนอืมเพี้ยไปต้มอืมใส่เลือดอืม พริกขี้หนูสวน หอมแดงเนาะตะไคร้เออตะไคร้ใส่ซอยใส่ อืมรอติดตามครับรอติดตาม เหมาะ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 อืม ตะ อันนี้งามเฮ้ย ขนามงามปะตะอืมเห่ากันก่อนเถอะ ฮือผีเขียงให้กันก่อนอืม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 สุดยอดกล้วยเต็ด ดักปะดะดะดะ ตัวตัวตัวกับขนามถึงปึ้งเนี่ยนะนี่นะของกูกันนี่นะ เจ็บเจ็บหลังเจ็บแอวครับ เหมาะเหมาะครับอือหือ เนาะ จัมโบ้เนาะวันนี้นะ ส้าจิ้นผมจะซอยจัมโบ้ บางคนก็ชอบกินน้อยๆเนาะแต่ผมชอบกินใหญ่ๆเด้อ ดู อืมอันนี้คือนี่จัมโบ้ ดอกอือหือเหมาะอืมโหฟ้าห้องเราเฮ้ย มาเด้อเด้อพักก่อนเด้อ เก็บเข้าเก็บของแล้วประเดี๋ยวนี้ โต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  สามมอกำรอรอสกำครับเด้อ เอฟ ซี ต่อไปซอยคะน้าเนาะ กับ สองกำพอละอ่ะ ใส่ไปเลยสอบกำใหญ่ๆนะเมาะเต็มปากเนี่ยงึบงึบอ่ะเนี่ย อืมเปาะเกิงเดียวพอ ตับเหมาะ ตับนี่เอาเหี่ย ลงแดงนี่ลงนี่เอาสามกำเปาะ ดอก เดี๋ยวหัวจอนหีบมันเนาะคือดดดดสามสิบกีบ อืม อืม วะ หมออิ่มมะมาไผ่เมืองมันนะครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ อดได้มาอืม ได้ปุ๊ เดี๋ยวจิ้มของกัน เปรี้ยหัวดีมันจะขมกว่าอีเนี่ย อืมหืม ดะอืมจุ่มลงไปเลย วันนี้ใส่พริกสดนะครับเด้อ แกข้าวผมกำก่อน จวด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  มะคือ อืม ผมนี่ครับอืมหืม หอมแดงซอย นี่สามต้องซอยอันนี้ไง แล้วเขากินเยอะเขาจ้อนหีบนี่มันคือแต่เด้อ ดอก ง่ายครับซ่านี่นะ อืม อืม พริกแดง ซอยเลย สูนไปเลยนะครับพริกขี้ฟ้าพริกแดงพริกขี้หนูสวน มักเพชรแต่แต่กับใส่นักๆครับ อืมแค่นี้พอ ตะไคร้ อืม เนาะจัมโบ้เลย เวลาใส่หีบจ้อนมัน มันเข้าจ้อนมันกินหลายๆอย่างเหมาะล้ำนะครับอือหือ หัวอ่ะสองหัว พอกินประมาณ สี่ห้าขีด อืมผมซอยกำใหญ่ๆนี่ หีบ จีนหีบน้ำเพียบด้วยเหมาะตะ ต่อไปการ ต้นหอมผักสีเนาะ ผักไผ่อืม ซอยเลยผสมนี่เลย ง่ายครับซ่าครับซ่าซ่าพริก ซ่าจีนใส่พริกสด ก็รอติดตามครับเดี๋ยวจะปรุงแล้วครับเด้อ เอฟ ซี รอสักครู่เรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ต่อไปปรุงเลยนะครับเด้อผสมกันแล้วครับเด้อ เตี้ยใส่ ต้มมะละอืมสาม สี่จ้อนอืม บางทีเปิ้นก็ใส่เลือดเด้อแต่ผมมักนะครับเหมาะอืมใส่เลือด สามจ้อนอืม คนเข้ากันก่อนเด้อมะนี่นะ ซาจีน อือหือ ซาจีนตินใหญ่ๆชุดยอดก๋วยเตี๋ยวอือหือ เอาโน่ไอ้นี่ให้น้อยอืม ตามใจชอบเนาะ น้ำปลาหนึ่งจ้อน อืม จิ้มก่อน โอ้เปลี่ยนอันจ้อนก่อนเอาปากเอาดีกว่า กลก่อน ล้ำหน้ากินครับสีสันมันนะเหมาะเป็นสไตล์เด้อครับเด้อนี่นะลองทดลองทำวัดเด้อ อืม จุดยอด เรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี อืมต่อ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  ส้าจิ้นใส่พริกแดงเด้อวันนี้นะเหมาะคือผม มาแขวนมามันเด้อครับเด้อเด้อ กินมาก่อน อืมอืมอืม ละกินนก อืมมา ข้อ กินขอตะปับมา <coughs> จำอันปะ แล้วเสียของเขาล้ำ มืดผมมันนะครับเด้อมืดฝนมันมะ เนี่ย นึกว่ามันยุดแล้วนะอืมอืม เบาๆนี่เปิ้นมือคาดัง มันใกล้เลียนเคียงเดี๋ยวเขาจะหยับหยับมาเหมาะเมื่อกี้ก็แยกบุ้งกันแล้วรอบละเฮ้ย อืมอืม อืมเหมาะ ซาซดเนี่ยคือว่ามัน ถึงพริกถึงขิงแต่นะครับมีพริกแดงหอมจะไคร้เขา คือว่าลิ้นเรา นี่เหรอลิ้นเราอุปสากลางว่ะ ได้รสชาติเต็มๆด้วยนะครับนี่นะ อืมอืมอืม อืม ของแตะละกินนกนี่นะ อืมอืมทำไม่น้อยๆเด้อมีประโยชน์นะครับเด้อ อืมลืมบอก เมื่อกี้ผมใช้นี่ตัว ดิปี อ้าวเฮ้ย ดิปีนี่กับสมุนไพรร้อนแรงห้อน อืมอืม มันบอก เหมือนพริกเนาะแต่มันห้อนอ่ะ อันนี้หมอเจ้าจันจ้อพอควายนี่เว้นก่อนฮึ ฮ่าโบโบ อือหือ เด้อ ช่วงนี้ทางภาคเหนือบางพื้นที่ก็ยังหวาดระแวงอยู่นะครับเด้อ ครับยกบนดอยมาน่ะ เนาะมืดตึ๊บอ่ะ อือหือ ขนา อืม เราไปยัง มันมีเครื่องเทศเนาะ แต่เจอพริกเขียวๆกับ มันก้อยนะครับ จะใส่พริกแดงเนาะ ใส่สาเนี่ยต้องใส่ข้าวคั่วนี่เหมาะคือนี่ อือหือ ครับตกมาหนักเด้อ เดี๋ยวผมซอยตีนใหญ่เนาะ เดี๋ยว อืมอืม อืม อืม จำกันเด้อ อืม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  มืดตึ๊บมันแล้วครับ โอ้ จ้องใจมือช่วยด้วยเนาะ อืมเงียบกำ อือหือมากเลยนะครับ เนาะตะไคร้พริกแดง หอมแดง อ่าหมดละหมดละ อือหือ เหมาะ เออ สุดยอดครับเอฟซี ทาน